สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองคะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูนกยูงนะคะ เรามาพบกันในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ วันนี้คุณครูจะมีเคลื่อนไหวประกอบเพลงโอลิเลมาฝากเด็กๆค่ะ เป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวฝึกสมอง เด็กๆมาดูกันนะคะ ว่าคุณครูจะพาทำอย่างไร เด็กๆ คะ ก่อนที่เด็กๆจะทำท่าทางประกอบเพลง เด็กๆต้องหัดทำท่าจีบกับ L ก่อนนะคะ เด็กๆเอามือขึ้นมาค่ะ L ค่ะ จีบ L จีบ L จีบ L จีบ ทั้งสองมือนะคะ อีกมือหนึ่งค่ะ L จีบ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  เวลาเด็กๆทำจีบเด็กๆต้องแบมือใช่ไหมคะ จีบแบบนี้นะคะ L ทำแบบนี้ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ลองทำตามคุณครูไปก่อนนะคะ เปลี่ยน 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 แบบนี้นะคะ ลองทำตามเพลงนะคะ โอลีเล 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 ตาเราเห็นเราจึงพูดเราจึงทำ ฝึกประจำเราจะเก่งเราจะเก่ง โอลีเล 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 ตาเราเห็นเราจึงพูดเราจึงทำ ฝึกประจำเราจะเก่งเราจะเก่ง เห็นไหมคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วทำพร้อมๆคุณครูเลยค่ะ ร้องเพลงเลยนะคะ โอลีเล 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 ตาเราเห็นเราจึงพูดเราจึงทำ ฝึกประจำเราจะเก่งเราจะเก่ง โอลีเล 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 ตาเราเห็นเราจึงพูดเราจึงทำ ฝึกประจำเราจะเก่งเราจะเก่ง ทำได้ไหมคะปรบมือให้ตัวเองด้วย เก่งมากเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่คล่อง เด็กๆไปฝึกเพิ่มได้นะคะทำอย่างไรคะ จีบ L จีบ L แบบนี้นะคะ สลับมือกันให้ฝั่งตรงข้ามกันแบบนี้ค่ะ คุณครูฝากเด็กๆฝึกทำบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆก็จะเก่ง วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ คุณครูให้ฝากเด็กๆดูแลตัวเองด้วย สวมแมสก่อนออกจากบ้านพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ